ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความสามัคคี เกิดความร่วมมือ การเสียสละ การมีส่วนร่วม และได้พัฒนาทางร่างกาย สังคม อารมณ์ จิตใจ และทางด้านเศรษฐกิจ
ท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี ศิษย์เก่าปปร27 กลุ่มบ้านบำรุงเมือง และนักกีฬาทุกท่านนะคะ ที่ร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
แข่งขันในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้าระหว่างสถาบันพระปกเกล้ากับชุมชนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับในการที่จะหนึ่งก็คือสร้างตลาดวัฒนธรรมนะครับทำให้เกิดการกระจายรายได้ แล้วก็เกิดการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจระดับรากหญ้า
ยินดีกับท่านด้วยนะครับ ขออนุญาตบันทึกภาพครับดีได้ให้ความอนุเคราะห์คณะกรรมการมาทุกแมตช์นะก็อันดับหนึ่งได้ถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 10,000 บาทครับเลยครับ รองชนะเลิศอันดับ2เรียบร้อยครับ ขอบพระคุณครับ
มองกล้องนะคะ1 2 3
ยินดีกับท่านด้วยครับ2ครับเงินรางวัลครับเงินรางวัลนะครับจำนวน 20,000 บาทครับผม ยินดีเสียงปรบมือให้กับทีม จำปาจูเนียร์ครับจิ๋วแต่แจ๋วครับ เงินรางวัลด้วยครับ ถ่ายรูปด้วยครับ วันนี้แดดร่มลมตกขออนุญาตถ่ายรูปนานหน่อยนะ
1 2 3
ขอแสดงความยินดีกับท่านด้วย ช่างภาพบันทึกจากสำนักข่าวต่างๆนะครับ มาสุดยอดเลยยินดีและดีใจกับท่านด้วยครับ ด้วย ปีหน้าฟ้าใหม่แบกความเก่ามาอีกครั้งครับ เชิญมารับถ้วยรางวัลและเงินรางวัลจำนวน ยินดีกับท่านด้วยครับกับขอบพระคุณคุณนิวัฒน์ชาติครับ ยินดีและดีใจกับท่านด้วย 7,000 บาท ยินดีด้วยกับท่านด้วยขอบพระคุณท่าน ปลัดจังหวัดสุพรรณบุรีครับจำนวน 5,000 บาทครับ69ครับ และ ในสำหรับเงินรางวัลศิษย์เก่าปปร27กลุ่มบ้านบำรุงเมืองกับ ยาซี ต่อด้วยโรงเรียนสับพังลานตอนครับ ทีมเจดีมา ขอบพระคุณท่านสทวิทูลปทุมสูตรนะครับ
ดิฉันนางพัชรพันธ์มาศรีนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะซึ่งกีฬาครั้งนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี นะคะใน เรื่องของความรักความสามัคคีของนักกีฬาของชุมชนนะคะ
โดยท่านนายกสมาคมท้องถิ่นท่านผู้นำฝ่ายท้องที่นะครับ บริษัทเอกชน ภาคประชาชนภาค
สอง สาม สวยงามเลยค่ะ
หน้ามืดไหม
ผู้มีเกียรตินะครับพักเรียบร้อยแล้วจะได้นำท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่ช่วง
แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่งให้นะคะ ได้ค่ะ กี่กระทงไปกี่ แต่อันเนี้ย ตัวเท่าไหร่นะ ร้อย
ถ้วยเกียรติยศนะครับและเงินรางวัลพร้อมกับ